เกษตรกรผู้เพาะปลูกสควอชบ้านท่ากระเสริมหมู่ที่ 5 ตำบลท่ากระเสริม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ช่วยกันนำลูกสควอชที่โตและสุกเหลืองเต็มที่ มาทำการผ่าครึ่ง ก่อนที่จะคว้านเอาเฉพาะส่วนที่เป็นเมล็ดข้างในออกมา แล้วก็นำเมล็ดไปล้างทำความสะอาด ให้เหลือเฉพาะเมล็ดที่ไม่มีเนื้อเยื่อของลูกสควอชที่มีลักษณะเป็นสีเมือกเมือกเหลืองติดอยู่ พอล้างดีแล้วก็เอาเม็ดตรงเนี้ยไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็นำไปเข้าสู่กระบวนการของการจัดเก็บ เตรียมไว้ส่งขายให้กับบริษัทเอกชน เป็นผู้เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนลงทุนให้กับชาวบ้านเขาเพาะปลูก เอกชนเนี่ยนอกจากส่งเสริมลงทุนให้นะคะ เขารับซื้อค่ะคุณผู้ชม แล้วราคาสควอชดีมากๆเลย สูงถึงโลละ 950 บาท ในช่วงนี้หน้าแล้งชาวบ้านก็ไม่ต้องฝืนทำนาปรังอีกต่อไป มีรายได้ช่วงที่ว่างเว้นจากการทำข้าวนาปี มาเพาะปลูกสควอชซึ่งถือว่ามีรายได้สูงกว่าการปลูกข้าวนาปรังหลายเท่าตัวค่ะ คุณยุพินพิสุทธิ์เลิศมานะอายุ 53 ปี เป็นหนึ่งในเกษตรกรผู้ปลูกลูกสควอชบ้านท่ากระเสริม บอกว่าก่อนที่ตนเองจะสนใจการปลูกลูกสควอชเพื่อขายเมล็ด ในช่วงหลังจากฤดูการทำนาปีก็จะทำข้าวนาปรังต่อเลย แต่ระยะหลังๆมานี้ ราคาข้าวตกนะคะ ทำข้าวนาปรังไปก็ไม่คุ้มกับการลงทุน น้ำก็ขาดแคลนเพราะปลูกข้าวนาปรังแต่ละทีเครียดมากๆ จนกระทั่งมีบริษัทเอกชนเขาเข้ามาส่งเสริมให้ชาวบ้าน หันมาเพาะปลูกพืชอายุสั้น ใช้เวลาปลูกไม่นาน แต่สามารถสร้างรายได้ได้มากกว่าการทำนาปรังซะอีก ตนเองจึงได้ลองแบ่งที่นาที่มีอยู่จำนวนหนึ่ง มาใช้เป็นแปลงปลูกสควอชค่ะ เวลาลงทุนปลูกเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมถ้าปลูกข้าวต้องลงทุนเองใช่ไหมแต่สำหรับการปลูกสควอชบริษัทเอกชนเขาออกลงทุนให้หมดเลย ค่าเมล็ดพันธุ์ ค่าปุ๋ย แล้วก็คอยมาติดตามมาให้ความรู้วิธีการปลูกด้วย สำหรับที่ของคุณยุพินเนี่ยนะคะ ปลูกประมาณ 3 ไร่จำนวน 7,000 เมล็ด เที่ยวนี้เริ่มเพาะปลูกตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคม ปี 2566 เป็นต้นมา แล้วพอมาถึงช่วงมีนาคม 2567 เนี่ยก็เก็บเกี่ยวได้ ระยะเวลาการปลูกต่อรอบไม่นานเลยค่ะ 3-4 เดือนเท่านั้นเอง ปีนี้ได้ผลผลิตค่อนข้างดีด้วย คาดว่าหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทั้งหมด พอหักลบกลบกับเงินที่ลงทุนไปบางส่วนแล้ว ตนเองจะมีรายได้จากการขายเม็ดสควอชรอบนี้ไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท ซึ่งตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ก็หันมาเพาะปลูกสควอชกันเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากทำรายได้ได้ดีกว่าการทำข้าวนาปรังหลายเท่าตัวเลยค่ะ
ครับ